ส่วนเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กที่ปากีสถานนะคะก็กำลังเผชิญกับการขาดแคลนพลังงานครั้งเลวร้ายท่ามกลางอุณหภูมิที่พุ่งสูงขึ้น คลื่นความร้อนที่ยังคงดำเนินอยู่ทั่วปากีสถานค่ะก็ยิ่งทำให้ปัญหาการขาดแคลนกระแสไฟฟ้ากลับรุนแรงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าความต้องการใช้ไฟฟ้านั้นมากเกินกว่าศักยภาพในการผลิตไฟฟ้านั่นเองแถมสภาพอากาศร้อนจัดรุนแรงนะคะคาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกยิ่งทำให้ความกดดันในภาคการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นเพิ่มมากขึ้นที่นครลาฮอร์เมืองใหญ่อันดับ2ของปากีสถานอากาศร้อนจัดต่อเนื่องค่ะเกิดปัญหากับบรรดาร้านค้าแล้วก็เจ้าของร้านเป็นอย่างมากนะคะหลังจากที่ต้องเผชิญกับการขาดแคลนกระแสไฟฟ้าและค่าไฟก็เพิ่มสูงขึ้นไปก่อนหน้านี้โดยเฉพาะปัญหาไฟดับบ่อยๆทำให้บรรดาเจ้าของธุรกิจอย่างเช่นเจ้าของร้านอาหารต่างเผชิญกับความยากลำบากพวกเขาต้องพยายามหาทางให้ร้านอาหารของพวกเขามีความเย็นเพื่อจะต้อนรับลูกค้าที่หนีอากาศร้อนค่ะขณะที่การตัดกระแสไฟฟ้าแบบฉับพลันก็ทำให้ธุรกิจร้านอาหารของพวกเขาเดือดร้อนอย่างมากขณะที่บรรดาผู้ค้าอาหารในตลาดต่างรู้สึกร้อนนะคะจากคลื่นความร้อนครั้งนี้แถมต้องพยายามรักษาอาหารให้สดโดยที่ไม่ต้องพึ่งกระแสไฟฟ้าอีกด้วยขณะที่ค่าไฟพุ่งสูงก็ยิ่งเพิ่มภาระให้กับครัวเรือนและธุรกิจในท้องถิ่นซึ่งเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญได้ย้ำนะคะว่าต้องแก้ไขปัญหาระยะยาวค่ะซึ่งรวมไปถึงการลงทุนในภาคการผลิตกระแสไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้น